ใครจะเชื่อว่าฝักข้าวโพดแบบนี้สามารถสร้างโรงงานส่งออกได้ใหญ่ขนาดนี้
ซังข้าวโพดเนี่ยคืออย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า มันคือของเหลือใช้ มันคือของเหลือทิ้งที่เกษตรกรต้องเผา ทีนี้ความจำเป็นของเกษตรกรครับ ถ้าเขาไม่เผาเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ทีนี้พอเรารับซื้อครับ เราก็ประกันราคา ให้กับเกษตรกร อย่างตอนนี้ก็ตันหนึ่งเนี่ยตก สามพัน บาทแล้ว ก็ถือว่าสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรต้นน้ำ ทีนี้พอเกษตรกรเนี่ยเขามีรายได้ที่ยั่งยืนแล้วเรามีการประกันราคารับซื้อที่แน่นอนเนี่ย แน่นอนครับเกษตรกรไม่เผา แล้วก็เราก็ต่อยอดมาถึงกลางน้ำเราก็เกิดโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมเราก็จะเกิดการจ้างงาน เกิดการใช้นวัตกรรม เกิดเทคโนโลยีต่างๆขึ้นครับ
ค่ะ
ในกลุ่มอุตสาหกรรมเราเนี่ยครับก็คือว่าผมยกตัวอย่างเช่นในกลุ่มกลุ่มเห็ด
อืม
เพราะว่าเราตอนนี้เราผลิตสินค้าทั้งหมดเนี่ยครับออกเป็นทั้งหมด หกกลุ่มอุตสาหกรรม
อืมค่ะ
กลุ่มแรกเนี่ยก็คือในกลุ่มของอุตสาหกรรมเพาะเห็ดก็จะเป็นในกลุ่มเห็ดเมืองหนาวทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ฮะกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่ม bedding ก็คือวัสดุรองนอนสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
ก็จะเป็นตัว Giant Corp แล้วก็ตัว Absocorp นะฮะ
อืมค่ะ
ก็จะวางขายอยู่ใน pet shop แล้วก็ห้องทดลองทางการแพทย์
อืม
ที่อยู่ในประเทศไทยเกือบทั้งหมดที่ที่ใช้ของเราอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่ม ตัว polishing
อืม
polishing ก็เป็นในในตัวนี้นะครับ ซึ่งไปอยู่ในกลุ่มของอุตสาหกรรมขัดเหล็ก
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ลูกปืนนะครับ หรือว่าช้อนส้อมสำหรับกินข้าว ก็ ตัวนี้เอาไว้สำหรับขัดเหล็กให้เงา แล้วก็กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นในกลุ่มของวิตามิน ยานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในกลุ่มของวิตามิน A วิตามิน A เนี่ยในมิลลิกรัมที่ระบุเอาไว้ข้างฉลากเนี่ยก็จะได้ปริมาณของวิตามินตรงตามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะมีส่วนผสมของเราเนี่ยเข้าไปด้วยเป็นตัวฟิลเตอร์เติมเต็มให้ครบน้ำหนัก
แล้วอย่างตัวนี้ล่ะคะซีกู๊ดซีกู๊ด
ซีกู๊ดเนี่ยเป็นตัวกลุ่มสุดท้ายเลยครับ กลุ่มที่ทำให้โรงงานเราเป็น Zero Waste
อืม
เท่ากับว่าโรงงานเราเนี่ยจะไม่มี by product หรือมีอะไรหลงเหลืออยู่เลย เราสามารถเอาองค์ประกอบใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดของโรงงานเนี่ยมาผลิตเป็นสินค้าในกลุ่มนี้ได้ ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มเพาะกล้า ครับ เราจะเรียกว่าเป็น seeding material ครับฮะ
อืม
ซึ่งตัวนี้เราก็ชนะรางวัลของ APEC ยี่สิบเอ็ด ประเทศที่กระทรวงการต่างประเทศส่งเราไป เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งด้วย
อืมค่ะและนี่คือความสามารถนะคะของผู้ประกอบการในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะที่เห็นควันแล้วก็ต่อยอดแก้ไขปัญหานะคะทำให้มาถึงจุดนี้ได้นะคะแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจนะคะของจังหวัดลพบุรีรวมไปถึงเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะคะเจริญก้าวหน้าถึงตาคุณแล้วหรือยังคะที่จะเดินหน้านะคะเศรษฐกิจสีเขียวแบบนี้ค่ะ
ครับ